ก่อโรคกับคนแล้วก็ยังมีพยาธิพวกพยาธิตัวตืดหมูตืดวัวที่อยู่ในระยะที่ต่อสามารถ เข้าไปในร่างกายเขาได้เพราะผักต้นไม้เขาบ่ค่อยต้องจะบ่ขึ้นไปเลี้ยงต้นไม้ โอเคมีกล่องโฟมปั๊บ ส่วนการเจาะรูนะครับชุด A กับชุด B เป็นยังที่ต้องแยก A กับ B ร่วมกันมาเลยเดี๋ยวบอมันยังต้องเรียนให้มันยากครับชุด A นะครับมันจะมีแคลเซียม อยู่ ในนี่ปุ๊บพอแคลเซียมไอออนมันจะส่วนในปุ๋ย B จะมีพวก โพแทสเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็ปุ๋ยธาตุรองทั้งเบิดเลยจะอยู่ในนี้
คือ คือยังสี่เนาะ ชำนาญนะคะให้ให้เอาอัน นี่ค่ะวัดขนาดก่อนเนาะคือจังหวะเพิ่นบอกว่าระยะ
เขาเขาตกว่าให้ทะลุไปบ่
ถ้ารู้แต่อย่าให้หลุด
อ๋อ อ๋อเห็นว่า
ต่อไปที่เราคุณรอด
อ๋อ
สิมีกล้องให้เนี่ยได้ค่ะลอกเห็นเลย
ไปครับ โอเค ได้ว่าครับผู้นี่
โอเคครับดูได้เลย เนี่ย การสูญเสียน้ำซึ่งอย่างตัวนี้ครับมันเป็นพิษและมีรสขมฝาดเฟือน ดังนั้นเราต้องดักก่อนที่มันจะขึ้นมาก็คือเก็บนะ แม่นครับส่วนมากนะผมข้าเจ้าเขาสั่งไว้ มือหนึ่งมือต่อไปต้องการครับผมก็จะกินประมาณตีห้า ช่วงที่อากาศเย็นที่สุดอยู่ในผัก ไม่ได้มีผลในการก่อมะเร็งเหมือนกับไนเตรตที่อยู่
ตะ ใครเขินกล้องอีกแล้ว ใครจะหอมแก้มพี่ฮะใครจะหอมแก้มพี่ฮะ อยากกลับมาถึงบ้านแล้วครับ ใครเขินกล้องเอ้ยมองกล้องเร็ว อื้อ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 ใครเขินกล้อง ปะเตอเข้ากล้องเร็วลูก เอาใครนอนจุยจุยจุยปะเตอ เออเข้ากล้องก่อน ใครจะมามามา เตอทำอะไรน่ะ